สิขึ้นรถขึ้นล่ามันเข้าห้องน้ำแบบอีนี่พะนะมันจะบ่ได้ยากน้ำดากน้ำคนพะนะ เนาะ เอาบัดนี้ฟังมหาเดียงฟังกับคุณแดงอีกได้ไงเด้อ ก็จะได้อวยดอกตัวเนี่ย ที่สันน้ำเพิ่นบ่เพี้ยน บ่สันติ ตำปลาแดกไปล่ะ พระคณะนี้สันทัดแต่ปลาแดกได้บุญไง เนาะ แซ่บเบิดนี่บ่ว่าดอก บ้านน้องแว้ง เฮ็ดหยังก็พอกินตัว แซ่บตัว เมื่อเช้านี่ก็บ่สันจังหันก็กะว่าสิมาสันเพลพี่โลด ทั้งสิข้าแล้ววันพระเนี่ยโอ้ยมาบ่ได้เป็นดอกวันพระทั้งคอนสวรรค์มันสวย3 โมงถึงจังแล้ว เอาฟังเนาะก็จะได้ไว้ละละแม่ปวดขาก็อดเอา โอ้ย ต้องสุดน้ำผู้วันที่26เป็นจังไดเนาะบ่เป็นตาได้5 โมงแลงก็เอารถเด้อแม่ใหญ่เจ้าภาพวันที่26เด้อท่านที่เอาเด้อ26บ่วางทั้งเช้าทั้งเที่ยง วางแต่5 โมงแลง บัดนี้ บัดนี้โอมาเข้า มหาแดงทะเลเก้าสตาง ข้าวจะได้เตียงต่างเปลี่ยนน้ำเอาพระเจ้าคุณ นะในจิตใจกะว่าวนนอกเต้นตื่นพอปันกันยังบ่ตั้งอาวุโสดอกแก่โตโตได้จอย เปลี่ยนเจ้าคุณแต่ยังน้อยสิพันษานาสวยซื่นนอดมืออื่นกาสิเป็นมือเต้าเป็นมันต่างเตียงกันเลย นะในตอนนี้คนกระดับมือลืมนอกเนียนอังก็ไปหานะในตอนนี้ลาคุณเอ้ยจากสีคงสีกาบมูเจ้าน้อยรบมาเยี่ยมเตรียมรับน้องยังเต็มที่ทั้งกุฏิกาเสสวงนะเวียนกระเดียมมองวางดอกสมนาท่านมาหาง นะในขณะข้างนั้นสังกัดสายดอกเกี้ยงฟ้ามาฟาดพากะบันหัวนะในตอนนั้นเมื่อได้ยินเสียงจัวมาสัมจากขันเมาว่ามีสองขาเท่าจากอุบลมาเยี่ยมทานนะรออยู่นั้นเติบแล้วสิพ่อเยี่ยมได้ไปน้อง นะ ในตอนนี้มหาแรงจนว่าเขียนจอกว่าว่าพอสิมายามจักสิมาตายห่างหลดอังในกระใจยงนะย่านคนกรุงปนันโห พ่อแม่เฮาอยู่บ้านนอกขั้นสิว่าไปปันโลกขั้นเขาโหกันอาย นะ คือสิลูกมาง่ายรอไก่กำดำมองนะย่านเขามองตั้งเสียเบียตโนรกูโนแล้วจึงหัวบ่หายดอกมือว่าขึ้นตาใสนะนี่นี่จะเข้ามาแต่ตั้งใดสั่งบ่ถามสั่งบ่เว้าบักนี้บาปบ่ละอาย นะรู้หรือไม่หรอกว่าข้ากำลังวนออกไปหาบอกให้เขาไปสู้พักอยู่กุฏิเน้นพูนคอยในศูนย์อย่ามาโยงอย่ามุ่งคนบ่พ้นผ่านนะเป็นเจ้ากี้เจ้าการเทลังสังเจ้าอย่ามาเว้าไว้วันนี้ นะ คอยกะเว้าจังจีลาแม่ใหญ่ผู้มาฟังแล้วจะไปสิสิ่งสังแม่บ่ว่าสะสาม นะ ตัวฟังกำกะกำเหลียวเป็นเจ้าคุณในโลกสานะสอบจนได้ เป็นมหา มีพ่อแม่ อยากให้ อยากอายเสีย นะมัวกะโยม สาตัง โอ้ ถือกาแฟ เทศมาตั้งแต่ตำอิดคนละเงานอนมาตั้งคนละกาแฟต่อกับบรรตาที่บอกก็ ตั้งบ่ส่งมาตั้งแต่อีมีนาสกาเลนะผลมันก็ที่ดีเนาะท่าน นี่แล้วไง เป็นเจ้าคุณว่าอย่างขึ้นก็บ่มีผู้ใดสั่งนี่ อันโยมเว้ากันอยู่ใกล้ๆข่อยในข่อยห้องด่ากะสาธุเอาคุณว่า คุยอะไรกันนี่โยมเสียงดังจังเลยสาธุไอ้จุดีมีแหงเด้อผุดตัว เพิ่นด่าให้ยังว่าเพิ่นให้พรว่าคันพระใหญ่ด่า ถ้าเป็นพระน้อยมาเรียกมาเขือถือไปหาว่าข้าเจ้าที่ถอนเอาเดี๋ยวไม่ออก วีซ่าบ่เก่งไปหาว่าโยมบ่ได้ดอกเพิ่นกีดา ท่านเปลี่ยนพระไงไม่รักละว่าหยังก็คือ ตัว เป็นเจ้าคุณมันก็ดีจังซี่ละไง อยากได้หยังละไอเอารถ มาหาบทสวนสุแนวว่าตั้งแต่อยากได้ อ้าปากขึ้นแล้วได้โลด ว่าจะได้กุดกับพระกันห่มกันเข้าเดียวได้เป็นกุดแห่ไฟ วันนี้จะทำผ้าป่าไปนั่นไปนี่มาร่วมกันบริจาคให้โยมนะว่าท่านผู้นั้น5,000ผู้นี้10,000ให้มีแต่คุณนั่ง ไปเท่าละ300,000 400,000จะมันดีอกดีใจว่าเกิดมาวาสนาก่อยไหลไงเอ้ยแต่ว่าก่อยเกิดมองทุกข์มองยากโทษ เอามาอวดมาอ้างสังคมเขากับว่าได้ อันโสกระเทินก็สังว่าเกิดเป็นลูกคุณนายคุณหนูแท้จัง อันแม่นเฮี้ยนพอเฮี้ยนแม่กะห่างกะมีแม่นลูกแม่นเต้ากะมีหน้ามีตาจะเป็นพระเจ้าคุณใหญ่ อันนี้เป็นเจ้าคุณนี่อ้างบ้านเก่าข่อยทุกข์จึงที่ตาย จะไปอวดไปอ้างคนข่อยก็บ่กล้าเว้าเรื่องนี้ท่านยกข่อยจะอายคน ข่อยบ่กล้าเว้าข่อยบ่กล้าปาก มื้อนี้เฉลิมฉลองตัว เณรน้อยประจำกุฏข่อยน่ะมีสององค์ เณรทองคำกับเณรทองแดง เณรทองคำมาแต่อุบลเณรทองแดงมาแต่บ้านโนนสะอาด อยู่ทั้งข่อยเลยเป็นเณรอุปถาก เรียนพ่อว่าเข้ามาเบิ่งหันคุณนายแห่งเต็มกุฏอยู่ มากราบมาปฏิวัติหลวงพ่อได้นี่มีพี่น้องมาหาพะนะ พี่น้องเสียอีกละสูสำหรับผมว่างที่แล้วเนาะ พี่น้องท่านไหนผมกับโมโหจักแล้วผู้เฒ่าสองคนพะนะ พ่อใหญ่ผู้ใส่เป็นผู้ใจจ้อยนุ่งผ้าตะลงนุ่งเสียเอ็ม150พะนะ เสียเหลียงเหลียงนะว่าซั่น สูบยาเส้นปากกามาเคี่ยนหัว เรานั่งอยู่แล้วว่าเรายางมาตะไก่ละเมียหลายนั่งสูบยาอยู่ใต้ต้นให้ว่าซั่น มากับไผอีกมากับผู้หญิงว่าซั่นไม่ใช่เท่าๆว่าซั่น ไม่ใช่มันต้องเป็นเนี่ยเป็นหนังอยู่ว่าซั่น มันต้องคือที่เขียวสวดนี่นะเพราะนั้น เขี้ยวหมากเป็นยาสีเขียวดูนปากเพ่เว่อยู่เพราะนั้น นุ่งสินเสลียดนุ่งเสียบักกะเลี้ยงได้ปากกามาพาดบ้านั่งอยู่หันละเล่า ถ้าว่าจะเข้ามายำหลายบ่ได้เห็นกันหลายปีแล้ว แล้วไผ่ละผมไปวางสิ ผมไม่ได้ถามซื้อเหล้าผมเว้าเหล้า กระสอบสองหน่วยผมไปเปิดเบิ้ง ผักโดกก็มีผักบุ้งยืดน้ำก็มี นี่หอดกล้วยสุกผม มะพร้าวแห้งว่าจะมาขูดเทปกะทินั่นสลองหลวงพ่อเนี่ยคนจะปากข่อยว่าจังซี่แล้วเนาะ เอาก็เป็นจะปากดี จักว่าเขาเป็นผู้ใดมาแต่ท่านไหนจะที่มาตีลวดปวดเพียงว่าเขาที่มาหาข่อย ระดับงานจะคุณมันมากินดอกผักบุ้งยืดน้ำเอามาให้หมูป่าผุดบอกไปวางสิ กะทิเขาก็ใส่กะทิกวางมันเบิดสมัยขูดมาเฮ็ดแล้วล่ะ ไม่ต้องเอามาบ่ต้องมาห้องไปห้องงานอื่นผุด ว่า มันกระชับน้ำเขาลึก
ไฟดับบ่ ไฟดับไฟดับ